คงไม่มีใครที่จะอยู่คนเดียวโดยลำพัง เพราะอย่างน้อยหัวใจก็ยังมีไฟหวัง ไขว่คว้าพลังหาความแข็งกล้า คงไม่มีใครที่จะจมปักอยู่กับรอยน้ำตา นอกเสียจากว่าลมหายใจไม่มี สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะพามาชมเหรียญเก่าๆอีกนะครับผม ครับที่คนมาเจอนะครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับผมนะครับ ย้ายดูครับ นี่เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ ปี 2513 นะครับ สำหรับเจ้าคุณนอนะครับตามประวัติที่เป็นมาของท่านนะครับ ท่าน แต่ในช่วงยุคสมัยของรัชกาลที่ 6 นะครับ ท่านเป็นมหาดเล็กนะครับของรัชกาลที่ 6 นะครับ เป็นคนที่รัชกาลที่ 6 ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ เอ็นดูนะครับเพราะท่านเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับผม และมีความกตัญญูมากนะครับผม มีความรักมีความซื่อสัตย์ต่อรัชกาลที่ 6 มากครับเป็นมหาเล็กนะครับ และเป็นคนที่อยู่อย่างสมถะนะครับผมตอนท่านไปเป็นมหาเล็กอยู่ในวังท่านแทบจะไม่กลับบ้านเลยนะครับ นอกจากจำเป็นจริงๆนะครับแทบไม่เคยจะห่างจากรัชกาลที่ 6 นะครับ นะครับ แล้วก็ พอรัชกาลที่ 6 ท่านสวรรคตนะครับผม เจ้าคุณนอก็ได้บวชหน้าไฟให้กับรัชกาลที่ 6 นะครับ แต่ของท่านก็คือว่าท่านบวชหน้าไฟแล้วท่านไม่สึกเลยนะครับ จนท่านละสังขารในปี 2514 นะครับ เป็นอิริยาสงฆ์อีกท่านหนึ่งนะครับผมของเมืองไทยนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ที่ท่านได้ ปลูกจิตปลุกเสกขึ้นมานะครับผม พุทธคุณก็ล้วน นะครับชัดเจนทุกอย่างนะครับผมของท่านนะครับ มาดูเหรียญของท่านกันนะครับผมนะครับเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ รัฐนะครับ ขออนุญาตนะครับฟื้ นะครับ ใครนะเหรียญไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ยากนิดนึงนะครับนะครับ สวยนะครับเพื่อนๆถึงนิดหน่อยนะครับ ชึบ นะครับ เก็บวักสดสวยๆนะครับธรรมวิกัตโกนะครับ เจ้าคุณนอนะครับผม เหรียญปี13นะครับผมดูด้านหน้าดูแขนดูจีวรรูปเลยครับ พื้นเหรียญนะครับมองง่ายนะครับเหรียญนี้เหรียญแท้ดูง่ายนะครับ ดูด้านหลังนะครับผมฟืบนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ พื้นเหรียญตึงขรุขระนะครับ เกิดของตามวัสดุนะครับผมตามกาลเวลานะครับ ขอบเหรียญตั้งนะครับ ด้านหลังเป็นแอ่งนะครับผม เหรียญสวยงามนะครับ มีบาทนะครับ เหรียญปี13นะครับผม ท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะครับธรรมวิกโกนะ มหาเล็กของท่านรัชกาลที่6นะครับ บวชหน้าไฟท่านแล้วก็ไม่สึกก็ปฏิบัติธรรมอะไรจน นะครับกรรมฐานนะครับผมนะครับ สำหรับตอนที่ท่านเจ้าคุณหนอท่านนะครับ ท่านที่ท่านบวชนะครับก็ท่านก็ทำกิจของสงฆ์นะก็แทบจะไม่ออกมาพบปะผู้คนนะครับ ไม่มีใครได้เข้าเยี่ยมง่ายๆนะครับ เพราะว่าท่านจะ คือท่านจะปฏิบัติธรรมนะครับ จะไม่ค่อยออกมาพบปะผู้คนนะครับ อยู่อย่างสันโดษนะครับ เหรียญนั้นนะครับ สวยงามครับเหรียญ เจ้าคุณน้อยนะครับดูด้านหน้านิดนึงนะครับ นะครับ สวยๆนะครับเจ้าคุณน้องปี13นะครับ ครับตัดนิดนึงครับครับเป็นอย่างนี้นะครับ ตักนี่ไม่คมไม่อะไรนะครับตักนี้ แท้นะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวดูกัน EP หน้านะครับเดี๋ยววานซืนจะมาชม พาไปชมเหรียญอะไรนะครับผมโปรดติดตามนะครับผม สำหรับ EP นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ